เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็น เอส เอ็ม เอส ข่าวด่วน New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน
รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใครเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน สมัครคลิปฮอตนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่ สอง หก สี่ แปด สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สมัครคลิปสตาร์พัทบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่ สอง หก สี่ แปด สอง สาม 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 หนึ่ง หนึ่ง เฉพาะเครือข่าย เอ เอ เอส
เดี๋ยวมีที่เป็นหนังที่ณเดชน์เล่นด้วยรู้สึกไงกับโกโบริณเดชน์บ้างครับ
นะครับ ไม่ทราบครับยังไม่เห็น
คุณหญิงได้แนะนำอะไร ได้ได้มีการแบบว่าเข้าไปคุยกับคุณหญิงยังไงบ้างไหมคะ
เอ่อเอ่อก่อนหน้านี้ยังยังยังไม่ได้คุยครับผมก็ก็ก็แค่ก็แค่ติดต่ออยากเอ่อเอ่อไว้จริงๆติดต่อไว้หลายปีมากแล้วว่าอยากจะทำเรื่องนี้คือคือคือเอาเข้าจริงผมผมผมผูกพันกับกับกับบทประพันธ์นี้มานานมากแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ผมเด็กๆผมดูหนังที่คุณนาถภูวนัยเล่น นะครับผมเป็น จำได้เลยว่าเห็นโฆษณาทางจอโทรทัศน์แล้วแบบ อยากดูหนังเรื่องนี้จังเลย
อืม
นะฮะตอนนั้นโฆษณายังเป็นภาพนิ่งอยู่นะยังไม่มีหนัง trailer ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะไม่มีหนังตัวอย่างนะเป็นภาพนิ่งเป็นใบปิดหนังเป็น
ครับ
freeze อยู่ในจอเลยนะแล้วก็พูดถึงคู่กรรมแล้วก็เป็นเป็นเสียง voice over ของตัวละคร ผมจำได้นะฮะผมว่าทำไมทำไมไม่รู้ผมอยากดูหนังเรื่องนี้แล้วก็ได้ไปดูนะฮะก็ก็ ขอพ่อแม่ว่าขอจะไปดูหนังเรื่องนี้ก็ไปดูแล้วก็ไปดูแล้วก็ จำจำความรู้สึกได้แล้วว่าโอ้โหมัน สวยงามจังเลยอ่ะนะครับตอนนั้นผมอายุไม่ถึงสิบขวบด้วยซ้ำนะครับแล้วก็แล้วก็ผูกพันกับกับคู่กรรมมาตลอดแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก็มีความเอ่อ มีความอยาก ที่จะ นำคู่กรรมเนี่ยมาทำการแสดงอะไรสักอย่างแต่ก็ไม่มีโอกาสสักทีนะครับไม่ไม่ได้มีโอกาสสักทีจนกระทั่งจนกระทั่งเมื่อเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วเนี่ยผมก็คิดเฮ้ย ลิขสิทธิ์ยังว่างอยู่หรือเปล่าถ้าเผื่อผมจะจะเอ่อ ขอมาแล้วก็ ผมขอเก็บไว้ก่อนผมยังไม่ทำนะเพราะบางทีแล้วปกติแล้วจะจะจะแค่จะแค่สองปีหรือสามปีแต่ผมผมขอห้าปี นะครับผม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  ผมตั้งใจจริงๆเพราะว่าผม พูดตรงๆว่าผมเห็นศักยภาพ ของยี่สิบเอ็ดเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วตอนที่เขาเกือบห้าแล้วล่ะตอนที่เขาทำการแสดงคอนเสิร์ตเล็ก แล้วผมก็บอกเฮ้ย ถ้าเผื่อเจ้านี่เป็นโกโบรินี่มันจะเป็นยังไง แล้วก็เลย ทำการเลยเป็นการวางแผนแบบยาวนานมากแล้วในขณะเดียวกันก็เพาะบ่ม แล้วก็เตรียมตัวเตรียมให้พร้อม ทุกสิ่งอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นศักยภาพทางการแสดงหรือว่า มุมมองทัศนคติหรืออะไรต่างๆตรงนี้มันมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่ที่คุณจะ balance เอ่อเอ่ออารมณ์ของของตัวละคร เอ่อ แบบบุคลิก แล้วแล้ว ได้แล้ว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 พาไปมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก ครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าพอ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 ถึงเวลาแล้วเราคิดว่าเราพร้อมอ่ะ
อืม
เราก็ทำอ่ะ
เออแต่ก็ยังเป็นละครจานด่วนอยู่
นะฮะ คือคือมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว <laughs> ผมคิดว่าผมคิดว่าเอ่อเอ่อเรื่องราวของคู่กรรมเป็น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 อะไรที่พอพอดูไปทำไปดูไปทำไปแล้วมันแล้วมันมันก็จะได้อารมณ์ตรงนั้น
อืม
นะครับแล้วก็เอ่อ
แต่ แต่หลายคนอาจจะกลัวเรื่องเอ้ยมันจะไม่ละเอียด
อ๋อไม่หรอกครับผมผมเชื่อมือเอ่อคุณสันผู้กำกับของเรามากๆนะครับเพราะว่าคนนี้ยังไงเขาละเอียดมากนะครับเขาละเอียดมากแล้วเขาไม่ปล่อยเขาไม่ปล่อยอะไรครับ
อ่า
เรตติ้งเป็นไงบ้างครับพี่บอยเมื่อเทียบกับละครเรื่องอื่นๆของเรา
ดีดีมากดีมากๆครับดีมากๆครับ
ถือว่าดีที่สุดเลยไหมครับ
เอ่อก็ก็ก็ค่อยๆค่อยๆไปครับค่อยๆไป นะครับแล้วก็แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเอ่อ มันเห็นทางแล้วไงแล้วก็กระแสตอบรับก็ก็ดีเหลือเกินเราก็ชื่นใจ
ตอนนี้เตรียมหยิบบทประพันธ์เรื่องใหม่ของคุณคอมยันตีมาทำต่ออีกไหมคะ
<laughs> อุบไว้ก่อน <laughs> มีในใจครับมีในใจครับ
แต่มีในใจ ในปีนี้ไหมคะ
ก็เอ่ออุบไว้ก่อนครับ
ถามถึงละครเวทีบ้างครับพี่รัชดาลัยตอนนี้มีโปรแกรมอะไรที่
<laughs> ครับ
นอกเหนือจาก Phantom of the Opera
ครับ
ที่ที่เป็นของเราเองบ้างครับ
เอ่อ เอ่อตอนนี้ตอนนี้จะจะปิด renovate โรงละครนิดนึงนะครับเพราะว่าเก้าอี้ห้าปีแล้ว
ครับ
อืม
นะครับก็ก็จะ renovate อะไรนิดหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเอ่อเดือนพฤษภาคมพอเปิดมาด้วย Phantom of the Opera เนี่ย จะเห็นโฉมใหม่ของโรงละครด้วย
อ่า
นะครับ
ปรับเปลี่ยนเพื่อแฟนทอมเลยไหมคะ
อันนี้ เอ่อจริงๆไม่ขนาดนั้นครับเพราะบังเอิญมาเวลามันได้ตรงนี้พอดี
อืม
นะครับแล้วก็ Phantom of the Opera ก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก
อืม
เอ่อว่าว่าเป็น production ที่ยิ่งใหญ่มากของโลกนะครับก็จะมามามาที่เรานะครับก็
ครับ กังวลไหมครับในบ้านเราว่าจะแบบคนจะเข้าใจไหมคนจะอินไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กังวลเลยครับ ไม่กังวลเลยครับเพราะว่ารู้แน่ๆว่ายังไง Phantom นั้นมันมันอินง่ายมากนะครับสำหรับคนไทย
ครับ
มีคนถามถึงเยอะหรือยังคะตอนนี้ว่าจะมาเมื่อไหร่
ก็ถามถามถึงเยอะครับแล้วตั๋วตั๋วก็ไปเร็วมากแล้วด้วยเพราะฉะนั้นรีบรีบจองนะถ้าเผื่อถ้ามันไม่งั้นเดี๋ยวจะพลาดโอกาสนะครับ
อืม คาดหวังว่า Phantom จะแสดงต่อไปอีกเมื่อไหร่นานนานแค่ไหนครับหลังจากที่
เอ่อตอนนี้เราเราได้อยู่ประมาณสี่สัปดาห์เท่านั้นนะครับเพราะว่าเขาต้องไปสิงคโปร์ต่อ
plan ไว้ สี่สัปดาห์ อ๋อคือไม่สามารถรั้งไว้ให้นานๆได้ใช่ไหมครับเหมือนต่างประเทศ
ครับ ครับ <laughs> ครับ สำหรับเราเองก็มีครับแต่ขออุบไว้ก่อนเพราะว่ามันยังมีความความเอ่อเดี๋ยวอีกนิดนิดหน่อยหน่อยว่ารายละเอียดอีกนิดหน่อยที่เราที่เราที่เราขอขอดูดูแลหลังบ้านนิดนึงนะครับเอ่อเอ่อ
แย้มแย้มได้ไหมครับจะเป็นใครมารับบทยังไง
ก็ต้องรอดูครับอันนี้ต้องรอดูจริงๆเพราะว่าเพราะว่ายัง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 บอกยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้จริงๆครับแต่ว่ามีแต่มีแน่นอนมีแน่นะมีแน่ๆมีแน่ๆนะ
นิดนึงนิดนึง โอเคครับ
ปลายปีนี้
ครับก็ยังไงโรงละคร
ไม่ต้อง
ปรับปรุงใหม่มาแล้วขนาดนี้
โอเค
แต่ฟอร์มใหญ่อลังการเหมือนเดิม
ครับก็ต้องรอดูครับ